พุดเดิ้ลหรือเปล่า มานี่ดิมานั่งพันพุดเดิ้ลเลยไงมานี่ อันนี้นะครับพิกบูเทเรียนะ ดูนะครับมันเป็นหมาพันธุ์พุดเดิ้ลนั่นแหละ ถ้าเกิดเราเลี้ยงดีๆเห็นไหม มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ใช่ไหมมึงชื่ออะไร เอ้ยเหี้ยเกาหมัดไอ้วิชิบหายนานี่มาคุยกับกู ดูนะครับ คือการเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ต้องให้ความรักและความอบอุ่นนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะดุนะ ถ้าเกิดละถ้าเกิดเลี้ยงแล้วจะหลงรักนะดูดูดูลิ้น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 โอ้โหสัตว์ มีเมียยังมีเปล่า เอาเมียไหม เอาไม่เอา เดี๋ยวลงนะให้เอาเมียไหมเดี๋ยวลงให้ ดูหน้านะครับดูหน้าดูหน้านี่มันก็ซิล่าเลย นะเห็นไหมดูหน้านะครับดูหน้ามันนะ คือคือหมาเนี่ย ในการรักเนี่ยมันต้องมันต้องแบบ ใส่ใจดูแลและผูกพันนะ เลี้ยงมันเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะหมาพันธุ์นี้นะ ฝากไว้แล้วกันที่ว่าเขาที่ว่าหมาพันธุ์นี้ฆ่าคนตายอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดเลี้ยงดีๆเนี่ย มันไม่ใช่นะ อันนี้ที่มานั่งกับผมเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยมันเขาก็ไม่รู้เนี่ยมานี่ ในการเลี้ยงเนี่ยคือต้องฝึกฝนแล้วก็เอาใส่ใจมันเนี่ยหอยหลอด แม่มานี่นอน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 เลยหน้ากูเป็นรอยเลยเนี่ยหน้ากูเนี่ยหน้าเนี่ยกูเป็นรอยตีน ดูเออนะดูนะครับทุกคนนะเออนะอันนี้คือหมาประจำสำนักผมนะครับนะหมา สำนักอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามเนี่ยดูดิดูดิความขี้เกียจมันนอนลง นั่ง นั่งลงนอน
ไว้ปากเกียร์เตรียมหน่อย
นอนเลยดูนะครับดูเห็นไหมคือมันก็ต้องมีบ้างนะในการ เล่นกับหมาอะไรต่างๆนะเพราะหมาพันธุ์นี้มันคือหมาพันธุ์ที่มันค่อนข้างที่จะต้องใช้พลังใช้แรงนะ เราต้องคุมมันให้อยู่นะครับการเลี้ยงเนี่ยนะอ้วนหนีทีมันขน ทุกอย่างนะเห็นไหม ดูอ่านะเห็นไหมดูหน้ามัน อ่าถามว่าเนี่ยกามมันที่บอกว่ามันล็อกมันกัดเนี่ยดูเลยเราเราเราเนี่ยเงี้ยถ้าเกิดเราเลี้ยงเนี่ยนะผมผมเนี่ยผมเอามือเข้าไปเนี่ย มันกัดไหมแอะเห็นไหมมันก็ไม่กัดนะเห็นไหมแต่มันกัดไหมล่ะ มันไม่กัดนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเขา เราเราผูกพันเนี่ยดูมือผมเลยนะมือผมนะเนี่ยมือผมเข้าไปเลยนะไอ้ล็อตเนี่ยมือเข้าไปเนี่ย มันก็มือมากัดเนี่ยคือแบบคือคือว่ามันเป็นหมาพันธุ์ที่ น่าเลี้ยงพันหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่าต้องดูแลและเอาใจใส่นะครับผมนะ อย่างเช่นไอ้หอยหลอดของผมนะครับผมนะเออวันนี้ที่มาออกคลิปเนี่ยเพราะว่ามัน มีกระแสที่ว่า หมาพันธุ์นี้มันน่ากลัวแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่น่ากลัวเลยมันน่ารักนะครับถ้าเกิดเรามีเวลาให้มันนะดูดินะโอเคนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะ